รวมพลังชาติพันธุ์ และชนเผ่าพื้นเมือง น้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดิน ด้วยความจงรักภักดี และรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นผลให้กลุ่มชนหลายชาติพันธุ์ต้องการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันฉัตรมงคลปีนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ห้า เดือนห้า ปีห้าห้า ขึ้นสิบห้าค่ำโดยได้รวมตัวกันมาจากที่ต่างๆนับได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน
ในวันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกับการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มีผู้มาร่วมงานมากกว่า สี่พัน คน ส่วนใหญ่แล้วเดินทางมาจากภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคเหนือของประเทศไทย เพื่อมาร่วมกันทำพิธีกรรมสืบพระชะตา ที่สวนหลวงรเก้า กรุงเทพมหานคร ในวโรกาสของวันฉัตรมงคล ซึ่งเป็นวันครบรอบขวบปีของการเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติของพ่อหลวง การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นด้วยความเชื่อที่ว่า หากมีการประกอบพิธีกรรมพร้อมๆกันหลายชนเผ่า จะส่งผลให้พ่อหลวงหายจากพระอาการประชวร และอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป จากความตั้งใจของชนเผ่าชาวไทยที่มีมานานหลายปี จึงเกิดโครงการในวันนี้ คือการรวมพลังกลุ่มชาติพันธุ์ และชนเผ่าพื้นเมือง น้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดิน ที่มีมากกว่าเก้าชนเผ่า เช่น กะเหรี่ยง ม้ง อาคา ลีซู เมียน ละว้า ดาระอั้ง คะชิน ลาหู และผู้ที่มีใจรักพ่อหลวงทุกคน ได้รวมตัวกันทำพิธีเรียกพระขวัญ สืบพระชะตาและถวายพระพร แทบไม่น่าเชื่อ ว่าผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานในการเปิดกรวยถวายพระพรนั้น จะเป็นผู้ที่มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสี่ ปี นั่นก็คือคุณปู่คออี้มีมิ ซึ่งคุณปู่คออี้มีมิ เป็นผู้เฒ่าอาวุโส จากชนเผ่ากะเหรี่ยง จังหวัดเพชรบุรี
คำอธิษฐานของคุณปู่คออี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ สรุปว่าเอ่อเราทั้งหลายทุกคนที่มานี้เราเป็นลูก ของพ่อพ่อในที่นี้ก็คือในในหลวงพระเจ้าอยู่หัว เอ่อเรามาเพื่อที่จะ อวยพรให้พระเจ้าอยู่หัวแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืน เอ่อ เราขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดินเจ็ดผืนภูเขาทั้งเจ็ดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดได้มารับรู้ในสิ่งที่เราได้กระทำในวันนี้
ขอให้พี่น้องชาวไทย ชาติพันธุ์ทุกหมู่เหล่าได้กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า เราจะจงรักภักดี
เราจะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เราจะปกป้อง
เราจะปกป้อง
รักษาทรัพยากร
รักษาทรัพยากร
ป่าไม้
ป่าไม้
ผืนดิน
ผืนดิน
และต้นน้ำ
และต้นน้ำ
ลำธาร
ลำธาร
เราจะไม่ยุ่งเกี่ยว
เราจะไม่ยุ่งเกี่ยว
กับยาเสพติด
กับยาเสพติด
ทุกประเภท
ทุกประเภท
เราจะประกอบอาชีพ
เราจะประกอบอาชีพ
อย่างสุจริต
อย่างสุจริต
โดยยึดหลัก
โดยยึดหลัก
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เราจะเป็นพลเมืองที่ดี
เราจะเป็นพลเมืองทางที่ดี
ของชาติตลอดไป
ของชาติตลอดไป
และเราขอสัญญาว่า
และเราขอสัญญาว่า
เราจะรักผืนแผ่นดินไทย
เราจะรักผืนแผ่นดินไทย
นี้ตลอดจนนาทีสุดท้ายของชีวิต
นี้ตลอดจนวันสุดท้ายของชีวิต
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะพิธีกรรมของพี่น้องเมียนนะคะที่ทำถวายนะคะก็เป็นการส่งพลังนี้ นะคะต่อไปให้กับ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพลังแล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ก็เมื่อกี้ก็ในฐานะที่พวกเราที่เป็นชาวกชินเนี่ยทุกคนเป็นคริสเตียนนะครับพวกเราก็ได้อธิษฐาน ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีสุขภาพพลามัยที่ดีมีอายุยืนนานยิ่งยืนนานนะครับก็สั้นๆนะครับ
ผมดาราอ้างเนี่ยเขาอยู่กับน้ำครับเพราะว่าเขาถือว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญในในในชีวิตประจำวัน ผมก็ถือว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับที่เราจะใช้พิธีสืบชะตาในหลวง ให้แข็งแรงแล้วก็ให้มีอายุยืนยาวดังสายน้ำ ที่เรากินที่เราใช้ณทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ
ผมก็มาจากเชียงรายครับขอเป็นตัวแทนของชนเผ่าอาข่าที่อยู่ทางภาคเหนือและทำพิธีไปเมื่อเช้านี้ก็คืออ่าเป็นการขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพระเป็นเจ้า ได้อวยพรให้พระเจ้าอยู่หัวของเราได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ ไม่เป็นไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะได้อยู่กับพวกเรานานๆ
ความเชื่อของกะเหรี่ยงมาในบทลำนำว่า นงวะคเวมีนะเมซ่องทางนะ อทลุงล่างลุงปังเล ที่ได้ขัง มีความหมายว่า พี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ยเวลาเรียกขวัญเนี่ยจะใช้ไม้ด้ามข้าวที่ใช้ ใช้คนข้าวใหม่ๆไม่เอาที่ใช้คนข้าวเนี่ยเคาะเรียกขวัญ เมื่อลายเสียงเรียกขวัญด้วยด้ามข้าวเนี่ย ดังขึ้นพร้อมกัน จากขุนเขาถึงทะเล วันนั้น พื้นแผ่นดินจะกลับมาอุดมสมบูรณ์
ขอให้ ราชาของเรา พ่อพระเจ้าอยู่หัว อายุยืนครึ่งนะฮะอยู่ได้เป็น ร้อยห้าสิบปีนะครับ
ก็ขอให้ดวงวิญญาณต่างๆของปู่ย่าตายายชาวมงทั้งสิบสองแซ่อยู่ในโลกนี้ที่ไหนช่วยลมพาความทู่ไปตามหาความพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ให้ไก่เนี่ยเอากลับมาสู่ประชาราษฎรชาวไทยทุกคนให้พระองค์มีสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ที่นี่ครับ
พิธีประกอบพิธีของพี่น้องชนเผ่าเผ่าลาหูนะครับ ก็ได้สวดถวายพระพรให้กับ ในหลวงและก็พระราชินีนะครับ ให้พระองค์ท่านทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วมี พระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ แล้วมีพี่น้องชาวลาหูจากจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่มาร่วมเดินทาง ถวายพระพรในครั้งนี้ครับ ก็ได้มีเครื่องสักการะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำ ก้อนหินแล้วก็ไม้ไผ่ไม้จากธรรมชาตินะครับ ที่ชาวลาหูนับถือบูชานะครับล้วนแล้วแต่แต่เป็นธาตุทั้งสี่นะครับ ที่มีอยู่ในร่างกายมนุษย์ ถวายเป็น พระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันนี้นะครับ ก็พวกเราก็ได้น้อมใจกันมาด้วยความ เคารพและก็ ด้วยความศรัทธาในพระองค์นะครับ ขอบคุณมากครับ
Mai an gió đã khơi người đi nóc đón nhau.
我西下面了，你擦掉啊的的头。
คิดถึงในหลวงของเราคิดถึงอยากเห็นหน้าอยากมา อยากมา ถวายพระพรด้วย
เรามาจากชุมชนหนึ่งวันมาถึงตัวเมืองจากตัวเมืองมาเชียงใหม่จากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพใช้การเดินทางสามวันนะคะ ค่ะแล้วก็แต่ว่าตอนเดินทางนี้ทุกคนก็เหนื่อยนะคะแล้วก็ล้าแล้วก็ไม่ได้กินข้าวด้วยเพราะว่าเรากินข้าวเที่ยงแล้วก็ออกจากเชียงใหม่ รถออกสองโมงพอ ตกเย็นมาทุกคนก็หิวข้าวนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อเช้าก็เลยบอกว่ามาที่นี่พี่น้องอโศกเขาจะทำอาหารเลี้ยงพวกเราอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ดีใจก็เลยมาทานที่นี่อาหารเช้ากันนะคะแต่พอมาถึงที่นี่ก็เรากำลังเริ่มพิธีนะคะที่จะถวายพระพรก็เลยไม่ได้ทานข้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ทานน้ำเลยแต่ว่าทุกคนก็ดีใจนะคะที่ทำเพื่อในหลวงเนี่ยค่ะเพราะว่าท่านลำบากเพราะพวกเรามามากมายนะคะ ความลำบากของเราแค่นี้ค่ะคือไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านนะคะ เราเห็นมาตลอดตั้งแต่จำความได้นะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไปถิ่นทุรกันดารทุกที่ที่มีพี่น้องชนเผ่าอยู่แล้วก็มีประชากรชนปวงชนไทยอยู่นะคะไม่ว่าฝนตกฟ้าร้องไม่ว่าจะแดดออกหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านไม่เคยไม่เคยปฏิเสธประชาชนของท่านนะคะแล้วก็ไปทุกภาคไปทุกพื้นที่นะคะที่ประชาชนต้องการท่านเนี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทราบว่าพระองค์ท่านประชวร เราก็รู้สึกไม่ดีนะคะเพราะอยากให้พ่อของเราเนี่ยสุขภาพอนามัยแข็งแรง พวกเราก็เลย บายศรีสู่ขวัญให้ท่านแล้วก็ เรียกขวัญของท่านนะอยู่กับท่านตลอดเวลาแล้วก็ขอให้บรรพบุรุษของพวกเราทุกชนเผ่าเนี่ยสถิตอยู่กับท่านแล้วก็ดูแลท่านให้สุขภาพของท่านแข็งแรงอะค่ะ